ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบสองผมมาอยู่ที่สาขาชุมพรนะครับ ก็เดี๋ยวมา วันนี้จริงๆโชคดีหลายอย่าง จริงๆตั้งใจมาหาเอ่อช่างเทพนะครับ ที่พะโต๊ะ ก็ จังหวะมีลูกค้าที่ละแมปะ ที่ก็เอาปั๊มสอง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 ใบพัด สุราษฎร์ใช่ป่ะ เออ มีมีลูกค้าโทรมาสั่งพอดีด้วยปั๊มสองใบพัดหมุนกว่านะครับ ก็ทางทางผ่านพอดีไม่ได้ผ่านหรอกเดี๋ยวเราเลยไป แล้วก็จะมีคุณโอ๊ตนะครับ ให้ไปดูสถานที่ที่เวียงสะ อำเภอเวียงสะ ก็จังหวะโทรมาพอดีตอนตอนช่วงเช้านะครับ เราเราก็เลยเออเดี๋ยวผมก็เลยไปเลยทีเดียวไปกับช่างสิงห์ ตอนนี้ชำนาญพื้นที่ที่นี่นะ <laughs> อยู่ประจำนี่ครับ เพราะว่า น้องเขา ตอนนี้ก็วิ่งไปดูให้ลูกค้ามั่ง สถานที่ลูกค้าโทรมาอย่างเงี้ยครับก็อยากให้มาดูว่าเราให้จัดอะไรลงไปอย่างเงี้ยนะครับ เราเราช่างสิงห์ก็อยู่นี่ก็ถ้านั่นช่างสิงห์ก็จะวิ่งไปดูให้ถ้าอยู่ในละแวกอันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ สวยครับถนนยังสวยอยู่มาพะโต๊ะชอบ เดี๋ยวดูวิวแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกับพี่เทพครับผม ทุเรียนเกือบทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้นสวยๆผมว่าตอนนี้เนี่ย จากเมื่อก่อนเห็นยางพาราเยอะๆตอนนี้ก็เริ่มเห็นทุเรียนแซมเยอะแล้ว ต้นยางพาราต้นสมัยก่อนนะผมมาก็มีต้นหมากต้นยางพารา ต้นปาล์ม นะครับตอนนี้ก็ แซมแซมกันไปนะครับ ระหว่างทุเรียนกับยางพาราก็ยังพอได้เห็นแต่ปาล์มเนี่ยน้อยแล้ว ปาล์มไม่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 ได้แล้วเท่าไหร่อันนี้อะไรมะพร้าว มะพร้าว โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวเจอช่างเทพแล้วเดี๋ยว ถ่ายคลิปให้ดูทีครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับบ้านพี่เทพเราเลยมาหน่อย จี พี เอส มันตัดพอดีเพราะว่าตรงนี้อับสัญญาณนะครับอับสัญญาณเอ่อ เป็นเป็นจุดอับสัญญาณ ของ ดี แท็ก นะ โอเค เดี๋ยววนกลับไปใหม่อีกรอบนึง